สนับสนุนโดย คอนแทคเลนส์สี Fresh Look One Day Color และ Fresh Look Color Blend จากอันคอน
ไหนไหนใครว่าแซบบอกมาเลย
เขาเนี่ยไม่ได้มาที่นี่แต่ว่าวันก่อนเนี่ยคุณแม่เนี่ยไปเจอตัวเขา
อ่า ค่ะ
น้องมิวนิษฐาไง
อ๋อ
ก็เลยถามเคล็ดลับหญิงเก่งมาฝากพวกเรากัน
อ่า ถามเรื่องเต๋อฉันทวิชช์ป่ะเต๋อฉันทวิชช์อ่ะ
จะเหลือเหรอไปฟังดีกว่าไหม
เอ้าเว้ย
เรื่องแบบนี้ วันนี้พามานอกสถานที่กันอีกแล้วนะคะไม่ใช่อะไรอื่นค่ะน้องมิวนิษฐานะคะนางเอกคนสวยของเราเนี่ยชวนมาค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยมีการร่วมกิจกรรมในการดูแลสุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงเก่งค่ะเอาละค่ะแต่ตอนนี้น้องเนี่ยเขากำลังยุ่งวุ่นวายอยู่เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเพื่อที่จะพูดคุยกับน้องเขาดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะน้องมิว
สวัสดีค่ะพี่มา รอนานไหมคะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าในงานนี้เขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยก็ให้เขาวาดชื่อลงไปในถุงผ้า
ค่ะ อืม
สวยดีแล้วก็ไปเล่นเกมทดสอบสายตา
อ๋อค่ะ
อ้าวต้องถามก่อนเหนื่อยไหมเนี่ยโอ้โหเห็นทำนู่นทำนี่ในวันวันนึงเนี่ยกี่งานกี่การเนี่ย
เยอะมากพี่มา2 วันก่อนมิวถ่ายละครตั้งแต่แบบ7 โมงถึงแบบเที่ยงคืน2 วันติดแล้วก็วันนี้ใช่ไหมคะก็มีงานนี้ซึ่งก่อนหน้างานนี้มิวก็ไปถ่าย
อือหือ
magazine มาเมื่อเช้าแล้วก็มางานนี้
อืม อืม
ซึ่งเสร็จจากงานนี้เราก็ต้อง ไปออกกำลังกาย
อ่าคือจริงๆไม่มีวันไหนแค่งานเดียว
<laughs> ถ้างานเดียวคือถ่ายละครซึ่งแบบมันเต็มวันแล้วมันไม่สามารถ
ก็คือเป็นเต็มวันอยู่แล้วใช่
ทำอย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันมีวันพักผ่อนไหม
คือช่วงเนี้ยจะแน่นอย่างนี้ทุกวันเลยพี่มาค่ะ
เหรอ มีอัปเดตดีกว่าเพราะว่าคนสวยขนาดนี้ต้องขอบอกเลยนะคะ <laughs> ว่าไม่ได้สวยอย่างเดียวนะสุขภาพดีแล้วก็ฉลาดมากด้วยอัปเดตเรื่องงานบ้าง
ค่ะ ตอนนี้มีร่างนักคราซึ่งถ่ายจบไปแล้วค่ะแล้วก็มีถ่ายละครเรื่องพ่อยุ่งลุงไม่ว่างเล่นกับพี่โป๊ปคู่จิ้น
อืม อ่าโอเค
ซึ่งเรื่องนี้ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็น่าจะได้ดูปีนี้แหละ
อืม
แล้วก็มีพวกงานพรีเซนเตอร์ต่างๆแล้วก็มีไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบว่าเสร็จจากงานวันนี้แล้วก็ต้องกลับไปท่องบทที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อ่า ล่าสุดคอนเสิร์ตช่อง3เป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังบ้าง
อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์หนึ่งค่ะเพราะว่าเหมือนแบบมิวก็เพิ่งขึ้นเวทีแบบใหญ่ขนาดนั้นครั้งแรกก็เป็นแบบว่าที่
อ่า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 
Impact อะไรเงี้ยก็แบบว่าสนุกสนานมาก
มันต้องซ้อมกันนานมากขนาดไหนอะมิว
ซ้อมกันหนักเลยค่ะแบบไปซ้อมเดี่ยวๆมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนวันจริงก็จะมีแบบซ้อมรวมใหญ่ซ้อมแบบเหมือน
อือฮึ ค่ะ
run through อะไรเงี้ยค่ะ
เราต้องร้องเพลงเดี่ยวไหมหรือว่ารวมๆอยู่กับคนอื่น
มิวจะมีร้องแบบร้องคู่ร้อง3 คนอะไรเงี้ยก็มีร้องรวมก็จะแบบมีเต้นอะไรเงี้ยก็จะอยู่กับแบบว่านักแสดงแบบว่า100
เออ มีเต้นด้วย
กว่าชีวิต
อืม
ซึ่งแบบสนุกมาก
แต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ต้องขอบอกงี้นะคะว่ามิวจะกลายเป็นหัวหน้าแก๊ง
<laughs>
<laughs> ถ้าเราจะพูดคำว่าตั๊กไลท์เนี่ยหลายๆคนเนี่ยคงจะจำได้เพราะว่าเราเนี่ยนะได้ไปพูดคุยกับไอ้สามหนุ่ม
ค่ะ อ๋อเขามาออกแล้วใช่ไหมคะ
ตัวแสบไปแล้วเรียบร้อยเลยทีเดียวนะ มันเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย
เขาก็เหมือนแบบว่าแซวเรื่องมิวกับพี่เต๋อตอนนั้นมิวกับพี่เต๋อมีข่าวด้วยกันพอดี
อ่ะถูกต้อง
ก็เลยแซวกันหนุ่มๆก็แซวกันแล้วก็
ถูกต้องในรายการเนี่ยนะขอบอกเลยนะเผากันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยเผาระหว่างเต๋อ กับมิว
เหรอมีมิวด้วยเหรอ
อาจจะเหลือเหรอเกิดอะไรขึ้น
นั่นแหละค่ะเขาก็แซวกันไปแซวพี่เต๋อก็แฮชแท็กเต๋อเต๋ออะไรเงี้ย
ตอนนั้นหนูเกิดอะไรขึ้น อ่า
ซึ่งตอนเต๋อพี่เต๋อมีข่าวกับมิวก็เลยกลายเป็นว่าโยงมาถึงมิวด้วย
มันมีข่าวกันได้ยังไงเป็นเพราะ
ก็เหมือนแบบว่าเราถ่ายรูปคู่กันอะไรอย่างงี้มั้งคะแล้วก็แบบว่า เขาก็แบบว่าแซวกันว่าคู่นี้แบบเหมาะ
เราได้เล่นละครด้วยกันไหม
เรามีเล่นหนังด้วยกันเรื่องแฟนเดย์
มีเล่นหนังด้วยโอเค
นัดเจอกินข้าวกันแต่ไม่ได้แบบสองคนนะก็มีแบบพี่ซันนี่มีคนอื่นอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ่ายรูปคู่กันสองคน
อ่า อ่าฮะ อืม อืม
ก็แซวกัน
แล้วไง
ผลปรากฏว่าแบบกระแสมาแรง
เออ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 
หนุ่มๆเขาก็เลยรู้สึกผิดเขาแบบเหมือนดูเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าไลน์ว่าขอโทษมิวแบบ หนุ่มๆทุกคนเลยอ่ะแล้วก็แบบ
เออคือตอนนั้นเนี่ยเราต้องบอกงี้ก่อนมันมีเรื่องของมิวกับแฟนซึ่งก็เลิกลากันไป แล้วอยู่ๆมาก็จะมีรูปเกิดขึ้นมากับเต๋อ
<laughs> ใช่
ซึ่งก็แบบอ้าว
ก็เลยคิดว่าแบบเป็นเพราะพี่เต๋อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าใช่ ใช่ป่ะและจริงๆมันไม่ใช่
ไม่ใช่
หรือใช่
ไม่ใช่
โอเคเต๋อก็เลยไลน์มาขอโทษ
พี่เต๋อก็ไลน์มาขอโทษพอเจอกันปุ๊บในงานช่อง3อะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนถ่ายรูป มาขอโทษอะไรเงี้ย
อืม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 
เขาก็แบบว่าเดินมาขอโทษมิวขอโทษนะอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบถ่ายรูปรวมกัน แล้วก็เลยแบบแซวกันเล่นๆว่าแบบมิวเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ้าวกลับมาเรื่องงานกันต่อดีกว่านะฮะตอนนี้ได้ลองเล่นละครแล้วก็หนังก็ซึ่งต้องเป็นประสบการณ์ชอบอะไรมากกว่ากัน
โหยตอบยากว่าชอบอะไรมากกว่ากันเพราะว่าแบบงานหลักเราก็คือละคร
ค่ะ
แต่ว่าหนังเราก็ชอบเหมือนกันทั้งสองอย่างก็เป็นแบบ เป็นประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะคะเหมือนแบบคนละสายกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมมันอะไรมันยากกว่ากัน
ยากทั้งคู่เลยอะเพียงแต่ว่าหนังอะมันช่วงเวลาการถ่ายทำมันแค่แบบ30
อืม
วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นตัวละครตั้งแต่วันแรกเลยเพราะแบบบางทีมันแบบ
อืมอืมอืม
ซีนมันแบบสลับกันไปสลับกันมาใช่ไหมเราก็ต้องเหมือนแบบ ทำให้ได้ดีตั้งแต่แบบซีนแรกเลยเพราะมันแค่มีแค่ช่วงเวลาน้อยมากแต่ว่าละครนะมันแบบถ่ายกันแบบว่า6-8
อ่าฮะ อืม
เดือนอะไรเงี้ยมันก็จะมีช่วงที่แบบให้เราได้ซึมซับในตัวละครมากขึ้นอะไรเงี้ย
เออในตัวละครนั้น มีอย่างอื่นอีกไหมที่อยากจะทำเออ
เราเรียนแฟชั่นดีไซน์มาใช่ไหมคะแล้วก็จะแบบมีคิดออกแบบบ้างในหัวแบบออกมาแบบสเก็ตออกมานิดนึงอะไรเงี้ยแต่เรายังไม่ได้แบบ
อ่าอ่าอ่า
ทำเป็นชิ้นเป็นอันยังไม่ได้แบบว่า มีเป็นแบรนด์หรืออะไรเป็นแบบทำออกมาเป็นรูปเป็นร่าง
อืมๆๆ เป็นเพราะว่าเราไม่มีเวลาไหมเราทุ่มเทให้กับละครหนังไปเสียจนหมดแล้วเนี่ย
ด้วยค่ะเพราะว่าแค่ทุกวันนี้ก็คือแบบ
เหรอ
มันก็แบบงานแน่นแล้วไม่มีเวลาแบบไปทำเรื่องนั้น
เออเข้าใจ ในอนาคตน่ะอยากเป็นดีไซเนอร์ไหมอะ
อยากแต่ว่าเราก็ยังอยากทำด้านละครอะไรเงี้ยเป็นหลักนะแต่ว่าเรื่องดีไซน์ก็อาจจะเป็นแบบเป็นอีก
อืมๆๆๆๆๆ
part หนึ่งของเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืมวิธีการพัฒนาตัวเองยังไงที่จะทำให้เวลาเราเริ่มต้นงานใหม่ๆเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ย
มิวว่าเราก็ต้องแบบเตรียมตัวเองให้พร้อมอะค่ะ
อืม
คือแบบว่าร่างกายเราก็ต้องแบบแข็งแรงอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะได้แบบว่า พร้อมรับ กับงานที่เราจะเจอในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบอาหารเราก็ต้องแบบทานให้ครบ5หมู่ทานอะไรที่มันแบบมีสารอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างมิวมันก็จะดื่มนมที่แบบว่ามี
อืม
ครบ7คุณประโยชน์มีวิตามินเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าจะช่วยแบบทำให้ร่างกายเราพร้อมในแต่ละวันอะไรเงี้ยค่ะใช่
อือฮึ ค่ะ อืมนอกเหนือจากชีวิตการทำงานนะชีวิตอื่นๆเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็จะแบบเข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีโยคะบ้าง
อา อืม
ปีนเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะก็จะชอบแบบ
อืม
เปลี่ยนไปวันก็แบบไปชกมวยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าเป็นสาวที่ active จริงๆนะทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายต่างๆนานาแต่ว่ายังดูสดใสแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยทีเดียวต้องถามแหละน้องมิวเนี่ยดูแลตัวเองยังไงคะวันๆเนี่ย
<laughs> ก็เหมือนผู้หญิงทุกคนนะคะก็คือแบบว่าพักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพดูแลเรื่องความสวยความงามบำรุงผิวพรรณทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะดื่มน้ำ
อืม อืม อืมเอางี้ดีกว่าเอาแบบ Exclusive สุดๆเลยนะเอาแบบ3สิ่งเลยที่มิวต้องดูแลแบบเน้นๆเลยมันคืออะไรบ้าง
ถ้า3สิ่งเน้นๆเลยนะคะกระดูก
อืม
เพราะว่าเราจะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพื่อที่เราจะพร้อมในการทำสิ่งต่างๆที่เราต้องเจอในแต่ละวัน
ค่ะ
2สายตาค่ะเพราะว่าเหมือนแบบว่า
อืม
ทุกวันเนี่ยเราอยู่กับ หน้าจอมือถือหน้าจอแท็บเล็ตหน้าจอคอมพิวเตอร์ต่างๆหรือว่าแสงไฟต่างๆที่เราเข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสายตาที่ดีด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็3นะคะสุดท้ายค่ะสมองสำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าเหมือนแบบเราจะต้องมีสมองที่กระปรี้กระเปร่าเพื่อที่เราจะได้ไปเจองานแล้วก็พร้อมในการทำงานแต่ละวันอย่างแบบบทละครเราก็ต้องท่อง
อืมอันนี้ใช่ ค่ะ
งานนู้นสิ่งนู้นเราก็ต้องคิดตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้ว3อย่างเนี้ยการที่เราจะแบบหามาได้เนี่ยมันก็ยากเหมือนกันค่ะแต่ว่าล่าสุดมิวได้เป็นพรีเซนเตอร์ของนมตราหมีโกค่ะซึ่ง กระป๋องเท่านี้ค่ะแต่ว่ารวบรวมไว้หมดแล้วค่ะก็คือมีสารอาหารครบทั้ง7คุณประโยชน์แล้วก็มีวิตามินสูงมากแล้วก็แบบปีนี้เป็นปีที่ดีค่ะเขาก็แบบว่ามี
ค่ะ
product ใหม่รสโกจิเบอรี่ซึ่งจะมีวิตามิน
อืม
A เยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็วิตามิน A เนี่ยค่ะจะช่วยเรื่องสายตาทำให้เราแบบ มีสายตาที่ดีแล้วก็ไม่อ่อนล้าเวลาที่เราแบบจะต้องใช้สายตาเยอะๆค่ะ
อืม
แล้วมันก็ลองชิมแล้วอร่อยมากเลย
อืม
<laughs> ซึ่งวันนี้มาเอามาด้วย
ค่ะ
แต่ว่าขอไปฝากพี่แม่กับพี่ชมด้วยนะ
ได้เลยยินดีมากเลยของฟรีเนี่ยเราชอบ <laughs> โอ้นี่
<laughs> นี่ค่ะก็เป็น นมตราหมีโก้ครบทั้ง4รสเลยค่ะ
โอ้โฮ อุ๊ยตายขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวนี่ต้องบอกว่า
<laughs>
packaging นี่มันสามารถพกพาได้ง่ายมากเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นแบบกระป๋องเล็กแล้วก็กระทัดรัดเหมือนแบบ
เนาะแค่นี้เองอะ อืม
พอดี
ใช่พอดีเลย1ดื่ม เออดูดีมากเลยอ่ะต้องขอบคุณมิวมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์นะคะเรื่องราวดีๆนะในการดูแลตัวเองสำหรับผู้หญิงยุคใหม่นะฮะให้ครบทุกด้านกับสาวๆแล้วก็แฟนสามแซ่บกันเลยทีเดียวนะฮะเรื่องการรักสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะเราก็ต้องบอกกันต่อๆกันไปนะคะ
อร่อยด้วย ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะกลับไปบอกแม่กับชมพู่ขอบพระคุณมากเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะแสนสิริเลาส์ชั้น3สยามพารากอนค่ะ
ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อืม
เชื่อแล้วว่านางเก่งจริงๆ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยทำตั้งหลายอย่างรับทั้งงานหนังงานละครนะ
นะ
เขาน่าจะมีอะไรฝากมาติดไม้ติดมือคุณพี่ไม่ได้เก็บไว้คนเดียวใช่ไหมคะ
เอามาฝากอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกมีทั้งน้องทั้งลูกที่งกอย่างเงี้ย
กราบขอบพระคุณค่
ขอบพระคุณค่ะ
ดีมากจ้ะอยู่ในรถเดี๋ยวเอาไปเลยเดี๋ยวเอาไปเลย
ะ ค่ะแล้ววันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะ Sport Max by Max Mara ค่ะเครื่องประดับ KV และเอกทองประเสริฐค่ะ
วันนี้สามแซ่บก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้